มาสรุปกันแบบสั้นๆ เลยนะครับ เรื่องการบันทึกบัญชีเวลาเราได้รับเงินสดค่าบริการ โอเค ลองนึกภาพตามนะครับ ธุรกิจเราเนี่ยไปให้บริการลูกค้าแล้วก็ได้เงินสดกลับมาเลย 3,500 บาท คำถามคือ แล้วเราจะลงบัญชีไอรายการนี้ยังไงให้มันเป๊ะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันมีแค่ 2 สเต็ปง่ายๆ ที่ต้องเข้าใจ แล้วคุณจะเอาไปใช้ได้ตลอดเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ วิธีลงบัญชี ง่ายมากครับ เราต้องเดบิตเงินสด 3,500 บาท แล้วก็เครดิตรายได้ค่าบริการ 3,500 บาท พูดง่ายๆ ก็คือบันทึกว่าเงินสดเข้ากระเป๋าเราเพิ่มขึ้น แล้วก็บันทึกด้วยว่า เออ เงินก้อนนี้มันมาจากรายได้ค่าบริการของเรานั่นเอง ทีนี้ประเด็นที่ 2 ซึ่งสำคัญกว่าอีก ก็คือทำไมต้องลงแบบนั้น ถ้าเราเก็ตตรงนี้บอกเลยว่าเรื่องอื่นจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ หลักการมันมีอยู่ว่าเงินสดเนี่ยมันคือสินทรัพย์ใช่ไหมครับ พอสินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นตามหลักแล้วต้องลงบัญชีฝั่งเดบิตเสมอ ในขณะที่รายได้ค่าบริการมันก็คือรายได้ พอรายได้เราเพิ่มมันก็จะถูกบันทึกฝั่งเครดิต นี่แหละครับคือหลักการบัญชีคู่ที่ทำให้สองฝั่งมันเท่ากันเป๊ะๆจำหลักการนี้ไปใช้ได้เลยครับ สินทรัพย์เพิ่มให้เดบิต รายได้เพิ่มให้เครดิต นี่คือพื้นฐานสำคัญที่สุดของการทำบัญชีให้ถูกต้องเลยครับ